สิบ ที่เที่ยวในมาเลเซีย วิวสวยถ่ายรูปสวยเดินทางง่าย หนึ่ง Batu Caves ถ้ำศักดิ์สิทธิ์และบันไดหลากสี Batu Caves เป็นหนึ่งในสถานที่ท่องเที่ยวที่โดดเด่นที่สุด ในมาเลเซียจุดเด่นของที่นี่คือบันไดหลากสีที่นำไปสู่ถ้ำศักดิ์สิทธิ์ ซึ่งเป็นที่ตั้งของรูปปั้นเทพเจ้าพระขันธกุมารที่สูงถึง สี่สิบสองจุดเจ็ด เมตร ประสบการณ์ที่น่าจดจำ การปีนบันไดกว่า สองร้อยเจ็ดสิบสอง ขั้นเป็นความท้าทายที่น่าตื่นเต้นแต่วิวด้านบนก็คุ้มค่ามาก ถ้ำหลักมีขนาดใหญ่และสงบเงียบให้ความรู้สึกศักดิ์สิทธิ์ อย่าลืมระวังลิงที่นี่นะครับ พวกมันน่ารักแต่ซุกซนมาก สอง วัด Kek Lok Si วัดที่ยิ่งใหญ่ในปีนัง หากพูดถึงวัด Kek Lok Si ในปีนังที่นี่เป็นวัดพุทธที่ใหญ่ที่สุด ในมาเลเซียโดดเด่น ด้วยเจดีย์และรูปปั้นเจ้าแม่กวนอิมที่สูงถึง สามสิบจุดสอง เมตร สิ่งที่ประทับใจ การเดินชมเจดีย์หลากชั้นที่สะท้อนวัฒนธรรมจีนไทยและพม่า ความสงบภายในวัดทำให้เรารู้สึกผ่อนคลายและเชื่อมต่อกับธรรมชาติ สาม Padang Kota Lama พื้นที่ประวัติศาสตร์กลางปีนัง Padang Kota Lama หรืออิสเปนอเป็นพื้นที่สำคัญทางประวัติศาสตร์ของปีนังสถานที่นี้เหมาะสำหรับการเดินเล่นและชมวิวทะเล สิ่งที่ประทับใจ อาคารสไตล์ยุโรปที่เก่าแก่และมีเสน่ห์ บรรยากาศร่มรื่นและวิวทะเลที่สวยงาม สี่ Perak Cave Temple วัดถ้ำในอีโป วัด Perak Cave Temple เป็นวัดถ้ำที่ตั้งอยู่ในเขาและมีบรรยากาศเงียบสงบ เป็นจุดที่เหมาะสำหรับผู้ที่มองหาความสงบและธรรมชาติ สิ่งที่ประทับใจ ภาพจิตรกรรมฝาผนังที่สวยงามและบันไดที่นำไปสู่จุดชมวิว ความเงียบสงบและธรรมชาติที่รายล้อม ห้า utra Mosque มัสยิดสมัยใหม่ในปุตราจายา utra Mosque หรือมัสยิดสีชมพูเป็นสถานที่สำคัญในปุตราจายาสร้างขึ้นในสถาปัตยกรรมที่โดดเด่นและทันสมัย ความประทับใจ โครงสร้างที่ผสมผสานระหว่างศิลปะอิสลามและโมเดิร์น บรรยากาศเงียบสงบเหมาะแก่การพักผ่อนใจ หก Istana Negara พระราชวังชาติ Istana Negara หรือพระราชวังแห่งชาติ มาเลเซีย เป็นที่ประทับของสมเด็จพระราชาธิบดีจุดเด่นของพระราชวังคือสถาปัตยกรรมที่สวยงาม และลานกว้างที่สามารถชมพิธีเปลี่ยนเวรยามของราชองครักษ์ ความประทับใจ การชมพิธีเปลี่ยนเวรยามที่แสดงถึงระเบียบและเอกลักษณ์ของราชวงศ์มาเลเซีย ความสวยงามของอาคารที่ผสมผสานศิลปะมาเลและสถาปัตยกรรมสมัยใหม่ เจ็ด Genting Highlands เมืองแห่งความบันเทิงบนยอดเขา Genting Highlands เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่ตั้งอยู่บนยอดเขาสูง ในรัฐปะหังมีชื่อเสียงในด้านความบันเทิงที่ครบครันและบรรยากาศเย็นสบาย ความประทับใจ สนุกกับสวนสนุกในร่มและกลางแจ้งเช่นสกายเวิลด์ ธีมพาร์ค ชมวิวที่สวยงามจากกระเช้าลอยฟ้าอวานา สกายเวย์ เพลิดเพลินกับคาสิโนและแหล่งช้อปปิ้งที่หลากหลาย แปด Petronas Twin Tower ตึกแฝดเปโตรนาส Petronas Twin Tower เป็นหนึ่งในสัญลักษณ์ที่โดดเด่นที่สุดของมาเลเซียตึกแฝดแห่งนี้มีความสูงถึง สี่ร้อยห้าสิบสอง เมตร และครั้งหนึ่งเคยเป็นตึกที่สูงที่สุดในโลก ความประทับใจ การชมวิวเมืองกัวลาลัมเปอร์จากสกายบริดจ์และ Observation Deck ที่ตื่นตาตื่นใจ สถาปัตยกรรมที่ผสมผสานศิลปะอิสลามและสมัยใหม่อย่างลงตัว เก้า ถนนคนเดินในปีนังถนนคนเดินในปีนังเป็นแหล่งรวมวัฒนธรรมอาหารและงานศิลปะมีทั้งร้านค้าท้องถิ่น และศิลปะสตรีทที่สะท้อนเอกลักษณ์ของเมือง ความประทับใจ ชิมอาหารปีนังเช่นแช่ก๋วยเตี๋ยวและอสัมลักซา ถ่ายรูปกับภาพวาดสตรีทอาร์ตที่โด่งดัง หมู่บ้านชาวประมงในปีนัง หมู่บ้านชาวประมงในปีนังเช่นหมู่บ้านชิวเจตตี้เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่น่าสนใจซึ่งสะท้อนวิถีชีวิตชาวประมงดั้งเดิม ความประทับใจ การเดินเล่นบนสะพานไม้ที่ยื่นออกไปในทะเล ชมบ้านไม้แบบดั้งเดิมและร้านขายของที่ระลึก สิบ วัดชัยมังคลาราม วัดพม่ากลางปีนัง วัดชัยมังคลารามหรือที่รู้จักกันในชื่อวัดพม่ามีจุดเด่นคือพระพุทธไสยาสน์ที่ใหญ่ เป็นอันดับต้นๆในโลกความยาวถึง สามสิบสาม เมตรเลยครับ ความประทับใจ การได้ชมงานประติมากรรมและศิลปะพม่าในรายละเอียดของพระนอน วัดยังเป็นศูนย์รวมของชาวพุทธในพื้นที่ให้ความรู้สึกอบอุ่นและเงียบสงบ ขอขอบคุณที่เข้ามาชมคลิปสิบที่เที่ยวในมาเลเซียหวังว่าจะเป็นแรงบันดาลใจให้ทุกคนได้วางแผนเที่ยวกันนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะครับ ขอบคุณมากครับ